เขาเรียกว่าเป็นการทำงานหาเงินอีกหนึ่งแบบ ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะคะ ก็ต้องผ่านการเหนื่อยผ่านการทำงานเหมือนกัน ร้องเพลงไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะเหนื่อยแต่ว่ามีความสุข พี่ว่าเราคงนับไม่ได้ เพราะว่ามันแบบว่าค่อนข้างจะ เยอะเลย สำหรับแบบว่า แบงค์ย่อยแบงค์อะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะ ฟึบนี่ตัวนี้ ไปค่ะ นี่เป็นรู้เลยว่าเป็นคนไทย เพราะว่าเรา ฟึบวายเราพับไว้ปึกละ 100ปึกละ100แล้วก็มีแบงค์นี้ด้วย โอเค ทุกคน โอ้ยสวัสดี 7,000 คนดูนะคะ ใช่ GRAND the one and only แล้วก็มีแบบเป็นคล้องคอ คล้องคอนี่พี่ฟ้าไม่รู้ต้องแกะยังไงอ่ะ อยากเก็บไว้อ่ะ Morning morning ยามเช้า อยากเก็บเป็นดอกไว้ แต่ว่าเก็บนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ มันจะอันตราย แถว กลัวทุกคนแบบว่า มืด โชว์เงินไปเลยสิคะ ภูมิใจ โห ถ้าแกะคิดว่าน่าจะนาน แต่พี่ฟ้าว่าไม่มีกระเป๋าอะ หมายถึงว่ากระเป๋าแน่นมาก แล้ว คือ มันจะยัดไม่ได้ไง พี่ฟ้าพยายามจะขนของมาอเมริการอบเนี้ย คือพยายามจะขนให้มัน น้อยกระเป๋ามากที่สุด เพราะว่า คนพี่ซันไม่ได้มาด้วยนะคะ ก็เลยต้องดูแลตัวเอง ทุกอย่างแม้กระทั่งแบบ เสื้อผ้าหน้าผมชุดก็ต้องเตรียมกันมาเอง ของคอไปเลย จบ Thank you so much guys.
ชักคิวไปแล้วมันจะเล่นเป็นเล่นเป็น เขาทำสวยจนไม่อยากแกะเลยแต่ก็ต้องแกะโอเค กินอะไรยังคะกินอะไรไม่ลงทุกคนเชื่อป่ะว่าน้ำหนักพี่ฟ้าลงเว้ย น้ำหนักลงเพราะว่า อะไรไม่รู้เบื่ออาหาร ช่วงนี้เบื่ออาหาร ทำหลายอย่างคิดหลายสิ่งเยอะเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักขึ้นง่ายแล้วก็น้ำหนักลงง่าย3 วันอย่างเงี้ยก็คือ สามารถแบบดูผอมได้เลย แต่แค่ดูไม่ค่อย firm เฉยๆมันเป็นการผอมแบบจากอาหารไม่ได้ออกกำลังกาย เราก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเหมือนกันนอกจากจะ cardio อยู่ห้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เห็นผลมากเท่าที่ควรเหมือนเราไปแบบฟิตเนส Don't have roommate. Sleep alone. อันนี้ต้องใช้กรรไกรว่ะทุกคน twerk เหมือนเป็นการออกกำลังกายก็จริงระวังปวดท้องไม่ปวดเลยฮะ ไม่ปวดเลย ที่นี่ตอนนี้5 ทุ่มได้แล้วค่ะ เรา นอนด้วยกันเป็นบางที่นะคะบางรัฐแล้วแต่ความสะดวก บางคนถามว่า นอนกับใครก็จะแยกให้นอน กันบ้างบางทีก็ต้องการ เขาเรียกว่าความเป็นส่วนตัวกันบ้างบางทีของมันเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะอยู่ที่ห้องด้วย แล้วก็ แล้วแต่บางที่บางเมืองเราไปกัน4 รัฐ ก็จะมีบางรัฐที่นอนด้วยกันแล้วก็บางรัฐที่ไม่ได้นอนด้วยกันนะฮะ Beautiful, thank you. หมดอะยัง พี่มาก็ไม่รู้ใครนอนกับใครอะไรยังไงไม่ได้ถามทีมงาน เราก็ไม่ได้อยากรู้ด้วยไงประเด็นนะ น่ารักขอบคุณนะคะ สวัสดี 7,600 คนดูตื่นเช้าเหมือนกันนะ โอ้ thank you so much guys for this one. So beautiful, so cute. Thank you. รอแปรงฟันได้สิ พูดแล้วนะ จะอยู่ด้วยกันจนถึงล้างหน้าแปรงฟันอะ พูดแล้วนะ พี่ฟ้ามียางปะ อ๋อมียางมัดผมนี่หว่า โอเคแป๊บนึงจะเสร็จละ The one and only Grand. รอเลย โอเค กุหลาบ ดีใจที่ทุกคนชอบบางกอกคณิกานะคะ คือจริงๆก็แอบเสียดายที่วันนี้เขามีแบบว่าไปงาน นาตานักอะไรนะนาตาลาชใช่ไหมรางวัลแบบนักแสดง production จริงๆพี่ฟ้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รางวัลอะไรหรอกแค่อยากไปร่วมงานด้วย ให้เป็นเกียรติสักครั้งหนึ่ง ในชีวิต แอบเสียดายเพราะเห็นทีมก็ไปกันแล้ว แต่ว่าเราปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้อยู่ก็โอเค ไม่เป็นไร รอได้ หนูอยากไปเดินพรมแดงนะ แค่อยากไปเดินพรมแดง inter fan ค่อนข้างเยอะเลย อ๋อ น่ารักขอบคุณนะคะ โชว์วันนี้สนุกสุดๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ซื้อกลุ่มปิดกันเข้าไปดูนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามากเลย ขอเมลอนแซบๆ นี่ยังไม่แซบอีกเหรอ มาอเมริการอบนี้พี่ฟ้าจริงๆมีเพลงสากลที่จะร้องเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวสลับเมืองกันไป เสียดายที่วันนี้มันมีปัญหาเรื่องของ backing track ด้วยอะไรด้วยนะคะ มันก็เลยแบบว่าร้องได้เป็นบางเพลง มีเพลงน่ารักน่ารักเยอะมาก Come to Brazil. I want to go so much. มีกี่อัน 5 อัน โอเค คือต้องขอบคุณทีมงานที่นี่ด้วยนะคะ ทีมแอดมินของ USA Fans นะคะ ที่น้องนิ้งนะคะ มีลิน มีเจส มีอะไรอย่างเงี้ย ทีมงานคนไทยที่นี่นะคะ พี่มิ้น โอ้หลายคนจำชื่อไม่ได้ แล้วก็หลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ที่ช่วยดูแลพวกเราทีมงานทุกคนเป็นอย่างดีเลย รู้สึกว่ามาแต่ว่าก็ได้กินอาหารไทยค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะว่าสปอนเซอร์ของคอนเสิร์ต Englotte เราส่วนมากเป็นร้านอาหารไทย เดี๋ยวจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไปไทยแต่ได้กิน เอ๊ะไปอเมริกาแต่ได้ทานแต่อาหารไทย คือสปอนเซอร์เป็นร้านสปอนเซอร์เขาเรียกว่า food support นะคะซะส่วนมาก ซึ่งอาหารก็อร่อยมากๆเช่นเดียวกัน จะเสร็จแล้ว จะเช็ดหน้าละง่วงไม่ไหว พี่ฟ้ามาเจออากาศที่เนี่ยที่อเมริกาคือพูดตรงๆเลยนะเว้ย <laughs> ง่วง คือเป็นคนชอบฝน I like rain โอ้ขอบคุณนะคะ Thank you so much for gift guys ค้างไหมค้างเหรอ ไม่เห็นค้างเลย ไม่เห็นค้างเลย เพลงคู่มีเปลี่ยนไหมมีค่ะ สลับกันไป list เพลงรอบนี้ค่อนข้างเยอะกว่ารอบที่แล้ว ไม่มีเพลงปูนะคะ ไม่ต้องกลัว ไทยแฟนก็คือจะกลัวเพลงปูกันสุดๆ สวัสดีอู้ Nancy, thank you so much for gift. ขอบคุณนะคะ Love Bangkok Blossom. Thank you so much, guy. I will do my best for actress Bangkok Kanika or Bangkok Blossom. Hope you guys love it. Love story Bangkok Kanika. Enjoy for watching. Cambodia เขากลัวปูหนีบกลัวทำไมอ่ะ คิดถึงมากมายคิดถึงเหมือนกันครับ มาที่เนี่ยเหมือนคนจำศีลอะ หลับเป็นตาย <laughs> หลับไปหลายรอบมาก ตื่นแล้วก็หลับ ตื่นแล้วก็หลับ Jet lag ไหมเจ็ตค่ะ นิดนึง เพลีย แล้วก็ปรับเวลานอนแบบ นิดนึงค่ะ โอเค เราจะเก็บเงินกัน จะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลี <laughs> โอ้ Have a lot of money. Thank you so much for gift. Have a lot of money. เหนื่อยไหมนิดนึงค่ะ เพลีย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  คนไทย ร้อยเปอร์ คนไทยร้อยเปอร์ ยางจะขาดไหม ภูมิใจแทน ขอบคุณครับ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆ หนูๆ เดินตามความฝัน เราจะได้ เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จ เวลาเราประสบความสำเร็จสิ่งที่จะตามมาก็คือชื่อเสียงเงินทองต่างๆ แต่ว่ามันก็ต้องแลกกับอะไรหลายอย่าง เช่น 1 ความอดทน แลกกับความทุ่มเท ความขยัน ความตั้งใจกว่าจะ มาอยู่จุดตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยสำหรับพี่ฟ้า พี่ฟ้าว่ายางจะขาดว่ะ โอเค เอานี้ออกก่อน ไม่น่ารอดละ มันจะขาด มันจะโฮไม่ได้ เฮ้ย ก็มีกิฟ มีอีกวงหนึ่ง ก่อนที่จะนับเงินดอลลาร์แบบนี้พี่ฟ้าก็เคยนับ เหรียญไปซื้อมาม่า <laughs> ในนี้ของมาวาง เคยนับเหรียญไปซื้อมาม่าเหมือนกันนะ รู้ปะ แยกแบงค์ร้อยก่อน ช่วงเวลาที่ลำบากก็ผ่านมาแล้ว จะไม่เอาเงินไปฝากแม่ราตรีหรือพญาจรันเด็ดขาด แต่ในเรื่องไม่แน่ อะไรนะ เบอร์อะ 4 5 6 7 8เสร็จภารกิจ เรียบร้อย อ้อ เพลีย สวัสดี 8,000 คนดูว้าว ไปเค้งๆ จะอยู่เฝ้าล้างหน้าไหม วันนี้เราแต่งหน้าเอง